ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ launch นะครับหรือการเปิดตัวโครงการ ส่วนใหญ่นะครับนักลงทุนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับตัว Pre-sale นะครับเพราะว่าเวลาประกาศมาเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของ performance ในธุรกิจเขาเนี่ยว่าเขายังทำได้ดีอยู่ ตัวที่4นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของตัว cancellation หรือตัว rejection rate นะครับ
คุณเพียวสำหรับหุ้นในกลุ่มอสังหานะครับเวลาที่ท่านนักลงทุนสาย VI หรือสายพื้นฐานไปทำการบ้านเนี่ยคุณเพียวพอจะให้ความรู้ระหว่างบรรทัดในวันนี้กับเราหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าจะไปดูว่าหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์พื้นฐานแน่นไม่แน่นแข็งไม่แข็งมีโอกาสที่จะเติบโตดีหรือไม่ยังไงเนี่ยมันมีหลักในการไปดูไปทำการบ้านเพื่อจะสกรีนกลั่นกรองเชิงพื้นฐานของหุ้นกลุ่มนี้ยังไงบ้างขอความรู้ตรงนี้ด้วยได้ไหมครับคุณเพียวครับ
อ๋อได้ยินดีครับผมก็ตรงนี้นะครับเวลาเรานะครับอ่านบทวิเคราะห์นะครับหรือติดตามข่าวเกี่ยวกับอสังหาเนี่ยนะครับเราก็จะมักได้ยินนะครับคำศัพท์นะครับอย่างเช่นเรื่องของ launch นะครับหรือการเปิดตัวโครงการนะครับตัว pre-sale ยอดขาย ตัวยอดโอนนะครับตัว rejection rate ครับตัว backlog หรือว่าตัว gross profit margin หรือคืออัตรากำไรขั้นต้นนะครับอันนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในบทวิเคราะห์นะครับหรือว่าตามถ้าติดตามข่าวเนี่ยเราจะเห็นคำเหล่านี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาไล่กันทีละตัวเลยนะครับอย่างเช่นตัวแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของการ launch นะครับหรือการเปิดตัวโครงการ ซึ่งทุก developer เนี่ยนะครับเขามักจะประกาศแผนนะครับธุรกิจของเขาเนี่ยในตอนต้นปีใช่ไหมครับว่าเขาจะมีการเปิดโครงการเท่าไหร่นะครับมีเซ็ตยอดขายเท่าไหร่นะครับยอดโอนเท่าไหร่ ตัว launch เนี่ยนะครับตัวแรกเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะเปิดสมมุตินะครับว่ามีเปิดโครงการเนี่ยตั้งไว้10,000ปีนี้นะครับตั้งไว้10,000 ล้านนะครับ
อืม
พอสิ้นปีเขาทำได้ใกล้เคียงนะครับหรือว่ามากหรือว่าน้อยเป้าตรงนี้เท่าไหร่นะครับซึ่งก็อาจจะค่อนข้าง vary นะครับเพราะว่าบางเจ้าเนี่ยถ้าเกิด Pre-sale ดีมากๆนะครับก็อาจจะเลื่อนคงไปเปิดโครงการในปีต่อๆไปแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จริงนะถ้าดู launch นะครับเราก็จะมันสามารถ track ได้ว่าเขาเนี่ยนะครับมีการเปิดโครงการเนี่ยนะครับon track มากน้อยแค่ไหนนะครับหรือว่าตามแผนการเขามากน้อยแค่ไหน
อืม
มันเหมือนเป็นเครื่องช่วยยืนยันนะครับว่าคนนี้พูดจริงทำจริง นะครับ อันนั้นคือในส่วนของเรื่องของ
ครับ
launch หรือการเปิดตัวโครงการ2นะครับก็คือเรื่องของตัว Pre-sale หรือยอดขายนะครับส่วนใหญ่นะครับนักลงทุนเนี่ยจะให้ความสำคัญกับตัว Pre-sale นะครับเพราะว่าเวลาประกาศมาเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของ performance ในธุรกิจเขาเนี่ยว่าเขายังทำได้ดีอยู่นะครับ ยิ่งตัว Pre-sale เนี่ยดีนะครับยิ่งดี year on year ดี Q on Q เนี่ยแปลว่า ธุรกิจเขานะครับกำลังไปได้ดี นะครับหมายถึงว่าเขาขายของได้นะครับ Product เนี่ยตอบสนองลูกค้านะครับ ซึ่ง ตรงนี้นะครับมันก็เป็นเครื่องนะครับตัวยืนยันนะครับแล้วอาจจะบ่งบอกถึงเรื่องของการเป็นเจ้าตลาดหรือว่าการมีการ market share ที่ ในตลาดด้วยนะครับว่าเป็นยังไง3นะครับก็เป็นเรื่องของตัว transfer หรือยอดโอนนะครับก็มันเป็นส่วนที่มาจากยอดขายนั่นแหละครับ pre-sale เมื่อกี้นะครับก็มารับรู้เป็นรายได้ซึ่งนักลงทุนบางท่านเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สนใจเพราะมันเป็นเรื่องของอดีตไปละหมายถึงว่ามันมีการรับรู้ตัวยอดโอนนะครับจาก
อืม
pre-sale เข้ามาเนี่ยมาเป็นยอดโอนเนี่ยมันก็สะท้อนอยู่ในหน้างบกำไรขาดทุน ใช่ไหมครับ
อืม
ก็ดูก็อาจจะดูในเชิงที่บอกว่าตรงเนี้ยนะครับมันเข้ามา ตาม schedule หรือเปล่านะครับว่าตามแผนหรือเข้ามาในแผนที่เขากำหนดว่าโอเคเขาจะมีการโอนกรรมสิทธิ์ในช่วงนี้นะครับแล้วมันมาเข้ามาตามแผนไหมนะครับอาจจะเป็นการขอเช็คอีกทีนึงนะครับไอ
อืม
ตัวที่4นะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของตัว cancellation หรือตัว rejection rate นะครับจริงๆในตัวนี้ก็มีความสำคัญนะครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องการยกเลิกนะครับยอดจองนะครับหรือว่าการปฏิเสธสินเชื่อจากทางแบงก์ ซึ่งตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวไป discount ตัวยอด pre-sale ที่เราพูดถึงเมื่อกี้นะครับ ว่ามันจะโดน discount ไปมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งตรงนี้ปัจจัยตัว rejection rate นะครับตอนเนี้ยตรงเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับทางแบงก์ด้วยนะครับว่า คุณ มีการสกรีนลูกค้ามาหรือเปล่านะครับโปรไฟล์ลูกค้าคุณเป็นยังไงนะครับปล่อยกู้จะสบายใจไหมปล่อยกู้ให้คุณซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม แล้วก็
อืม
อันที่5นะครับก็จะเป็น backlog นะครับผม backlog รอการรับรู้รายได้นะครับก็โอเคเรามี pre-sale ใช่ไหมครับเรารับรู้เป็นยอดโอนนะครับบางทีอาจจะยอดโอนไม่หมดมันก็เหลือออกมาเป็น backlog ที่จะรอการรับรู้ต่อไปนะครับการที่เรามาดู backlog เนี่ยจริงๆอ่ะถ้าดู เราก็จะเห็นว่า มันจะต้องมี ถ้าเทียบกับตัวเป้าหมายยอดโอนนะครับเราก็สามารถดูได้ว่าเฮ้ยมันยังขาดอีกเท่าไหร่ที่เราจะต้องเอามาเติม ถูกไหมครับ
อืม
โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าบางคนมี backlog มากๆเนี่ยเขาก็อาจจะไม่จำเป็นต้อง ไม่ได้เป็นต้องเร่งยอดขายมากนะครับ
อืมอืม
ก็อาจจะมีค่อนข้าง revenue เนี่ยค่อนข้างหรือรายได้ค่อนข้างปลอดภัยระดับหนึ่งถ้าตัว
ครับ
backlog เขาเยอะ นะครับ
ครับ
ส่วนสุดท้ายเนี่ยข้อที่6นะครับอันนี้มันจะเป็นเรื่องของอัตรากำไรขั้นต้นหรือตัว gross profit margin นะครับผมตรงนี้ค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะมันแสดงนะครับถึง ความสามารถนะครับในการแข่งขันของแต่ developer นะครับการ manage cost ต่างๆนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นหลักๆนะครับ6 ตัวซึ่งเป็นตัวเลขที่ถูก
ครับ
report ออกมาจาก ทางฝั่ง corporate หรือ developer นะครับ นอกจากนี้นะครับคือตัวเลขพวกนี้นะครับมันจะค่อนข้างไปเกี่ยวนะครับหรือเชื่อมโยงกับ ภาพของมหภาคด้วย นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากไอ้ปัจจัยที่เราพูดเนี่ยซึ่งจริงๆมันค่อนข้างเป็น
อืม
internal factor นะครับเราต้องไปดูในส่วนที่เป็นมหภาคหรือเป็น external ด้วยนะครับอย่างเรื่องแรกเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจนะครับตัว economy นะครับปีนี้นะครับเป็นยังไงเติบ GDP เติบโตไหมนะครับเครื่องยนต์เศรษฐกิจตอนนี้วิ่งกี่เครื่องนะครับส่งออกท่าทาง จะ ไหวหรือเปล่านะครับหรือว่าตอนนี้ก็อาจจะมีแค่ภาคท่องเที่ยวอย่างเดียวที่ค่อนข้างดูดีนะครับผม
อืม
นอกจากeconomy นะครับผมแล้วก็เราอาจจะดูเรื่องของ ติดที่จะต้องติดตามนะครับ เป็นเรื่องของตัวการ นโยบายในการกระตุ้นของภาคอสังหานะครับพวก stimulus package ต่างๆครับผมอาจจะเป็น
โพรโม ชัน
เรื่องของ fiscal policy อะครับที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาอยากจะกระตุ้นภาคอสังหานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของมาตรการลดนะครับ
อือๆๆ อืม
ค่าธรรมเนียมการโอนหรือค่าจดจำนองนะครับผมภาษีที่ดิน
โอเค
นะครับซึ่งพวกนี้นะครับก็มัน ถือว่า มันก็จะส่งผลต่อการตัดสินใจสำหรับคนซื้อบ้านอยู่เหมือนกันนะครับผม
ครับ
แล้วก็ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ Bank Policy นะครับอย่างเมื่อกี้เราก็แตะไปแล้วว่าตัวLTV Loan to Value เนี่ยเขาก็ ไม่ได้มีการต่อมาตรการผ่อนคลายตรงนั้นนะครับตัว
ครับ
interest rate นะครับผมตัว construction cost ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราถ้าอ่านเปิดหนังสือติดตามข่าวเนี่ยเราจะเห็นเลย ว่าวัสดุก่อสร้างขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับตอนนั้นก็
อืมๆ
กังวลกันว่ากระทบ margin กันมากน้อยแค่ไหนนะครับก็จริงๆประเด็นนี้ก็เริ่มสำหรับปีนี้ก็เริ่มอาจจะ
ครับ
แบบเบาบางลงนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวมันก็จะเป็นพวกhousehold debt นะครับหนี้ครัวเรือนเป็นไงสูงไหมนะครับผม
ครับ
แล้วก็ บางอันเนี่ยก็อาจจะเป็น ประเด็นอื่นๆอย่างเช่นตัว arrival หรือว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เข้ามานะครับตรงนี้ก็อาจจะส่งผลในแง่ของตัวอสังหาริมทรัพย์ที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่area
ครับ
ท่องเที่ยวนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็น ส่งผลด้วยเหมือนกันนะครับ ก็
ครับ
อันนี้ครับคุณยุทธนาครับเรามี
ครับ
ตัว internal ที่ติดตามแล้วก็มีมหภาคด้วยนะครับที่เราติดตามอาจจะดูเยอะไปนิดนึงนะครับแต่ว่า
โอ้ ครับ ครับ ดีครับดี
ค่อยๆมันจะค่อยๆประกอบกันครับ
ครับได้ guideline ให้กับท่านนักลงทุนที่สนใจเข้ามาลงทุนหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ยไปได้ลายแทงได้เข็มทิศไปทำการบ้านต่อเพียบเลยนะครับ คุณเพียวก็แบ่งเป็นปัจจัยภายในนะกับปัจจัยภายนอกนะภายในก็คือภายในบริษัทนะ <laughs> ดูงบอะนะครับนะถ้าเป็นปัจจัยภายในก็คือในตัวบริษัทเนี่ยอย่างเช่นมีการ launch หรือว่าการเปิดตัวโครงการใหม่ เนี่ยเปิดเยอะไหมมูลค่าการวางแผนจะเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยสักเท่าไหร่นะอันนี้ตัวหนึ่งนะครับที่ต้องดูนะต่อมาก็คือดู Pre-sale ยอดขาย นะครับแหมขายดีก็ดูดีนะดูตื่นเต้นนะครับถ้ายอดขายแผ่วก็จะดูฝ่อๆหน่อย3ก็คือหลังจากมียอดขายแล้วเวลาโอนจริงเนี่ย โอนเยอะป่ะ หรือว่ายอดขายแต่เวลาโอนจริงทำไมมันน้อยหรือว่าเขาเลื่อนการโอนหรือเปล่าเราจะได้ไปตามดูต่อ นะครับ3นะครับการโอน4ก็คือเมื่อมีการโอนแล้วเนี่ย ย้อนกลับไปดูว่าเอ๊ะมีการยกเลิกการจองเยอะไหมหรือขอยื่นขอสินเชื่อแบงค์และแบงค์ปฏิเสธเนี่ยยอดปฏิเสธสินเชื่อของแบงค์เยอะหรือเปล่าถ้ามีเยอะๆเนี่ยสัญญาณไม่ค่อยสวยใช่ไหมคุณเพียวไม่ค่อยสวยนะครับแล้วก็มาดูครับว่าอสังหาริมทรัพย์บริษัทนั้นๆเนี่ยหุ้นตัวนั้นเนี่ย
ครับผม
มี backlog หรือยอด การรอรับรู้รายได้ นะเยอะไหมถ้า backlog เยอะๆก็คือเหมือนกระเป๋าตุงอ่ะ ตุนเสบียงไว้เยอะมันก็ดูอุ่นใจ ดูมีความมั่นคงนะสำหรับตัว backlog นะครับ แล้วก็ตัวแปรที่6ที่อยากจะให้ดูก็คือ นะอัตรากำไรขั้นต้น คุณเพียวบอกว่าอัตรากำไรขั้นต้นของหุ้นอสังหาเนี่ยก็เปรียบเสมือน ขีดความสามารถในการแข่งขันน่ะโดยเฉพาะขีดความสามารถในการทำกำไรใช่ไหม ถ้าอัตรากำไรขั้นต้นดีๆก็แสดงว่าเก่งใช่ไหมคุณเพียว นะครับ
ครับผม
อันนี้ เป็น6ปัจจัยเฉพาะตัวของบริษัทนั้นๆนะครับ นะส่วนปัจจัยภายนอก นะในการพิจารณาดูหุ้นในกลุ่มอสังหาก็ต้องดูด้วยเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจโดยรวม GDP โตเยอะไหม นะครับ ปีนี้เท่าไหร่ 3.6 ปีหน้า 3.8 ป่ะครับคุณเพียวประมาณนี้ป่ะ
ครับประมาณนั้นครับผม
พอไหวไหม พอไหวไหมประมาณนี้ตัวเลข
<laughs> ก็ เดี๋ยวคงมีปรับนะครับแต่ว่าก็มองเป็น optimistic ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ
ครับหรือว่านโยบายภาครัฐเนี่ยกระตุ้นมานะกระตุ้นหรือกระตุก กระตุ้นนะครับให้คนใช้จ่ายเงินซื้ออสังหาเยอะๆหรือว่ากระตุกก็คือเอ้ย ฟองสบู่จะมาหรือว่าหนี้จะเยอะก็แบบ ชะลอชะลอหน่อยก็คือนโยบายภาครัฐ กระตุ้นส่งเสริมหรือว่าชะลอ นะครับนโยบายของแบงก์ไม่ว่าจะเป็นแบงก์ชาติในการกำหนดเกณฑ์ต่างๆในการปล่อยสินเชื่อหรือว่านโยบายในการเร่งหรือผ่อน นะของแบงก์พาณิชย์ในเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับก็จะมีผล หนี้ภาคครัวเรือนถ้าหนี้เยอะ ขีดความสามารถในการที่จะมากู้หรือว่า นะจะมาจับจ่ายใช้สอยในการซื้ออสังหาก็น่าจะลดลง ตามไปด้วยใช่ไหมครับ ถ้าจะให้ดีหนี้ต้องต่ำๆนะอย่าบานมากหนี้ภาคครัวเรือนและ5ครับ
ครับผม
เนี่ยนี่ก็เป็นอีกหลักฐานหนึ่งที่ชี้ว่าหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ก็ได้อานิสงส์นะเวลาต่างชาติมาเที่ยวเยอะๆอ่ะ โดยเฉพาะถ้าเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเห็นชัดเลยราคาบ้านคอนโดนะที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจเกี่ยวเนื่องกับต่างชาติเนี่ยพุ่งเอาพุ่งเอาปรับเพิ่มขึ้นเลยใช่ไหมครับในยามต่างชาติเข้ามาเที่ยวเยอะๆอย่างนี้ป่ะครับคุณเพียว
ใช่ครับ ครับถูกครับก็อันนี้เสริมนิดนึงนะครับเราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้นะครับมีกระแสแบบว่าต่างชาตินะครับว่าจะมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ของไทยนะครับ หลักๆเนี่ยจริงๆก็หลักๆก็จะเป็นยังเป็น
อืม
แบงคอกอยู่นะครับแล้วก็เป็นพวกภูเก็ตเชียงใหม่
อืม
นะครับพวกนี้เนี่ยจะเป็น destination สำคัญนะครับที่ต่างชาติเนี่ยเขามาจะมาเลือกซื้ออสังหานะครับ ก็เหมือนว่าได้ benefit จากการที่
ครับ
tourism เนี่ย recover กลับมานะครับ
ครับ นี่คือโปรครับสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาใน Facebook กลุ่มปิดของ Money Plus Special Money Plus Online 012 Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่ง โดยอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์ หรือคอร์ส Money Plus Online 013 นะสแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนากิจสมัครวันนี้ นะครับโปร4เดือน4โปรเนี้ยมีอายุ3วัน วันที่4วันที่5จนถึงวันที่6เมษายน สมัครในราคาพิเศษ ก็จะถูกเชิญเข้าสู่กลุ่มปิด Money Plus Online Special มีเนื้อหาดีๆให้ดูกันแบบจุกๆเลย นะครับโดยเฉพาะสายเทคนิค นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงแล้วก็จะได้รับหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน QR Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินนะครับ Line ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ Money Plus ออนไลน์ 012 นะครับ Top 5 Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่งนะครับ ต่างชาติน่าจะกลับมาเมื่อไหร่ ถ้ากลับมาแล้วแบงก์จะเป็นตัวเลือกแรกๆในการที่เขาจะกลับมาซื้อไหม ถ้าใช่น่าจะเป็นคิวของแบงก์พาณิชย์แบงก์ไหนในตลาดหุ้นบ้างครับ เชิญครับจารย์เอ๋
ถ้าเราจับสัญญาณจาก foreign นะว่า 1 เริ่มขายน้อยลง ข้อที่2เนี่ยถ้าเกิดว่าค่าเงินบาทเริ่มหยุดนิ่ง ไม่ได้ไปเกิน 35 บาท นั่นอาจจะเป็นจุดชี้วัดหนึ่งที่ทำให้ต่างชาติแผ่วในการขายลงก็ได้ กลับมาเป็นซื้อไหมผมคิดว่าเวลาที่ต่างชาติคิดจะซื้อหุ้นเนี่ยต้องซื้อว่าเข้าแล้วออกยังไง ฉะนั้นเวลาคิดของต่างชาติเนี่ยจะต้องซื้อหุ้นเรียกว่าเป็น Big Cap หรือไม่ถ้าเป็น Mid Cap เนี่ยก็ต้องเป็นตัวที่กองเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาขายสังเกตว่าเขาก็จะขาย Big Cap ที่เกิดขึ้นเพราะอะไรอธิบายงี้ครับ ฝรั่งเองเดี๋ยวนี้ต่างชาติเขาซื้อหุ้นแบบสองทางหนึ่งคือซื้อโดยตรง เช่นหุ้นชอบหุ้นตัวไหนก็ซื้อหุ้นตัวนั้นไปเลย อันที่ 2เนี่ยเป็นการลงทุนผ่านเรียกว่าพอร์ต
ครับ
ETF เราจะซื้อหุ้นเป็น banking sector energy sector ICT sector พอเราซื้อหุ้นแบบนี้เวลาเขาซื้อทั้ง sector แล้วก็ซื้อตัวเด่นๆ
ครับ
เวลาขายขายทั้ง sector